สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บุหลันจันทราสตูดิโอเรื่องเล่ากับบุหลันย้อนรอย วันนี้เราจะย้อนรอยตำนานแห่งความแค้นที่ยังคงเป็นบาดแผลในหน้าประวัติศาสตร์ เรื่องราวของพญาละแวกศัตรูผู้ทรยศของสยาม และความเด็ดขาดของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ต้องการชำระแค้นให้สิ้นซากในช่วงเวลาที่อาณาจักรอยุธยาต้องเผชิญกับวิกฤตอันหนักหน่วง สงครามช้างเผือก และการเสียกรุงครั้งแรกต่อกรุงหงสาวดีเป็นช่วงเวลาที่สยามอ่อนแอและบอบช้ำที่สุดแต่ในยามที่บ้านเมืองกำลังลำบากอยู่นั้นพญาละแวกกษัตริย์แห่งกัมพูชาซึ่งเคยมีความสัมพันธ์อันดีกับสยามใช้โอกาสนี้อย่างไม่ละอายใจยกทัพเข้าปล้นสะดมหัวเมืองชายแดนกวาดต้อนผู้คนและทรัพย์สินไปอย่างไม่หยุดหย่อนการกระทำของพญาละแวกถูกมองว่าเป็นการทรยศและหักหลังอย่างไม่น่าให้อภัยเป็นการซ้ำเติมเมื่อเพื่อนบ้านกำลังล้มลงอย่างเจ็บปวดที่สุดการกระทำของพญาละแวกสร้างความโกรธแค้นให้กับคนไทยเป็นอย่างมาก แต่ไม่มีใครที่จะแค้นเคืองเท่ากับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้ซึ่งทรงเห็นเหตุการณ์เหล่านี้มาโดยตลอด เมื่อทรงกอบกู้เอกราชและจัดการปัญหาภายในราชอาณาจักรอยุธยาจนมั่นคงแล้ว พระองค์จึงหันมาจัดการกับพญาละแวกซึ่งเป็นหอกข้างแคร่ ที่คอยสร้างปัญหาตามหัวเมืองชายแดนและเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรทรงตั้งพระทัยที่จะกำจัดเสี้ยนหนามนี้ให้สิ้นซากเพื่อความสงบสุขของสยามสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงยกทัพใหญ่ไปตีเมืองระแวกราชธานีของกัมพูชาในขณะนั้น การศึกครั้งนี้เป็นไปอย่างเด็ดขาดและดุเดือด กองทัพสยามสามารถพิชิตเมืองละแวกได้สำเร็จและสามารถจับกุมพญาละแวกได้ พงศาวดารได้บันทึกถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นหลังชัยชนะสมเด็จพระนเรศวรทรงมีพระราชดำรัสว่า ลูกหลานพญาละแวกจะคบหาไม่ได้ และได้ทรงสั่งให้นำตัวพญาละแวกไปทำพิธีปฐมกรรม โดยทรงนำน้ำที่ใช้ชำระพระบาทของพระองค์ไปเทราดลงบนศีรษะของพญาละแวกเพื่อเป็นการประกาศชัยชนะ และแสดงถึงความเด็ดขาดในการลงโทษผู้ที่ทรยศหักหลัง จากนั้นจึงมีพระบัญชาให้ประหารชีวิตในเวลาต่อมาต้องบอกว่าพิธีนี้ไม่ใช่แค่การลงโทษแต่เป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่าใครที่คิดจะทรยศต่อสยามจะต้องได้รับผลกรรมอันสาสมเช่นนี้ และเรื่องราวของพญาละแวกจึงกลายเป็นตำนานเตือนใจที่สะท้อนถึงบทเรียนในประวัติศาสตร์ และยังเป็นที่มาของสำนวนที่ยังคงอยู่ถึงทุกวันนี้ อย่าไปคบลูกหลานพญาละแวก ครั้งหน้า เราจะพาไปย้อนรอยเรื่องใด โปรดกดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับบุหลันจันทราสตูดิโอเรื่องเล่า ช่องของเราเราเล่าให้คุณฟัง สวัสดีครับ